อากาศดีจริงเชียว ค่ะ เห็นด้วย อากาศดีกินอะไรก็อร่อยค่ะ ง่ำง่ำ ปากเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับ น่ารักน่าชังเหลือเกิน จะกินอีกไหม ค่ะ ครั้งแรกที่เจอ รู้สึกอึดอัดสุดๆเลย แต่พอได้รู้จักก็ผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ เก่ง เก่งมาก แค่กินอย่างเอร็ดอร่อย ท่านก็ชมว่าเก่งว่าน่ารักแล้ว ลืมแนะนำตัวไปเลย ฉันชื่อ วาเลน เกสนะ เกส รู้สึกว่าจะเป็นชื่อตระกูลที่เคยได้ยินมาจากที่ไหนสักแห่งนะ อืม อะไรน่ะ เรียกท่านวาเลนซะสิ ท่านนี่ก็ ฉันเรียกได้ซะที่ไหนล่ะ ฉันพูดไม่ได้นะคะ เด็กน้อย ลองกั้นหายใจ แล้วนึกภาพว่ากำลังกดเส้นเลือดภายในร่างกายดูหน่อยสิ ให้กั้นหายใจ แล้วกดเส้นเลือด แบบนี้ ฮึบ อ่า ทำไมมันรู้สึก อะไรกัน ความรู้สึกนี้คืออะไร อ่า ปุ๋ง ได้แล้วล่ะ ฉลาดมาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า จำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีล่ะ ให้จำความรู้สึกนี้เอาไว้งั้นเหรอ เอาล่ะ ถ้าจับตุ๊กตาไม้ได้แล้วก็ พรุ่งนี้ แกจะต้องถูกกินเข้าใจไหม หน่อยแน่ เจ้าตุ๊กตา ทำอะไรเนี่ย ขาสั้นจนจับไม่ถึงแล้ว ฮะ เจ้ากระต่ายจ้ำม่ำ อะไรนะ หมายความว่ายังไง ท่านอาฮิน ขืนทำแบบนี้ แล้วโดนเกลียดขึ้นมาจริงๆ จะทำยังไงครับ ว่าใครจ้ำม่ำ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนั้น ตอนทานมื้อเช้า ท่านก็จับท่านกระต่ายวางบนจาน จนท่านกระต่ายสะดุ้งเลยไม่ใช่หรอ ดูตอนนี้สิครับ ท่านกระต่ายกำลังมองด้วยสายตาเคียดแค้นอยู่นะ แต่ฉันชอบสายตาแบบนี้นะ อย่างนี้นี่เอง ท่านกระต่ายต่อไปก็เกลียดท่านอาฮินให้เต็มที่เลยนะครับ เยี่ยมเลย ตื่นเต้นจะแย่ งั้นเหรอครับ โอ๊ย ให้ตายสิ น่ารำคาญทั้งคู่เลย จู่ๆ ก็พาขึ้นรถม้าแต่เช้า จะไปไหนก็ไม่บอกกันเลย แล้วยังจะให้มาทำอะไรแบบนี้อีก บัก โอ๊ย โอ้ เป็นกระต่ายผู้ไร้เทียมทานนี่หว่า นักสู้กระต่ายตัวแรกของโลกอาจถือกำเนิดขึ้นก็ได้นะครับ หนวกหู ไปเล่นตรงนู้นไป อีฟลิน ดูเหมือนว่านายเองก็โดนเกลียดเข้าให้แล้วนะ ไม่มีทางครับ ท่านกระต่ายโปรดรับรู้ถึงหัวจิตหัวใจอันอ่อนโยนของผมด้วยครับ พูดอะไรเนี่ย จะว่าไป นี่เป็นครั้งแรกเลยแฮะ ที่ได้ออกมาข้างนอกแบบนี้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้ออกมาชมวิวข้างนอกใกล้ๆอย่างนี้ อยากเห็นเหรอครับ ว้าว สุดยอดเลย ไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยเห็นในหนังสือหรือเรื่องที่เคยฟังเลยสักนิด จะมีวันที่เราได้ออกไปท่องโลกใบนี้ด้วยตัวของเราเองไหมนะ น่ะ นี่ มันเจ็บนะ เป็นอะไรไปเนี่ย ใกล้ถึงแล้วครับ สรุปมันคือที่ไหนกันแน่ ถึงได้ดิ้นด้นมาซะไกลขนาดนี้ อ๊ะ ไม่นะ ที่นี่ ที่นี่คือ